ที่นี่คือหนึ่งในถนนที่สวยที่สุดในโตเกียว Meiji Jingu Gaien Gingko Avenue ถนนใบแปะก๊วยสีทองที่ทุกคนรอคอยในฤดูใบไม้ร่วง สองข้างทางยาวกว่า 300 เมตร ถูกเรียงรายไปด้วยต้นแปะก๊วยกว่า 140 ต้น ที่พร้อมใจกันเปลี่ยนสีเป็นเหลืองทองในเดือนพฤศจิกายนถึงต้นธันวาคม บรรยากาศอบอุ่นเหมือนฉากในภาพยนตร์ญี่ปุ่นเลย ที่นี่ไม่ใช่แค่จุดถ่ายรูปยอดฮิตนะ แต่ยังมีคาเฟ่บรรยากาศดี ร้านของฝาก และงานเทศกาลใบแปะก๊วย Ginkgo Festival ที่จัดขึ้นทุกปี มีทั้งอาหารญี่ปุ่นพื้นเมือง และงานศิลปะให้ชม เดินทางง่ายมาก ลงรถไฟที่สถานีอาโอยามะอิโชเมะหรือกาเอ็นมะเอะ แล้วเดินไม่ถึง 5 นาที แนะนำให้มาช่วงเช้า แสงสวยคนยังไม่เยอะ ถ้าอยากสัมผัสความโรแมนติกแบบญี่ปุ่นแท้ๆ ต้องมาที่นี่สักครั้ง Meiji Jingu Gaien Gingko Avenue ถนนสีทองแห่งโตเกียว